ครับพามาดูชุดเครื่องเสียงวีโก้นะครับ คันนี้ก็เป็น อ่าสี่ประตูนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงเป็นตู้โชว์นะครับ อ่าจะเห็นได้ว่า ด้านในจะเราจะโชว์นะมีการพ่นสีนะครับ มีไฟสวยงามนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่า นะครับ
มะม่วงร่วงหล่นลง เดือนถูกลืนเมื่อคืนฟังลำแฟนอ้ายคนงามถูกทำให้ใจลืมเลือน ผู้บ่าวผ้าป่า นั่งซบช่วงกบกินเดือน บ่นานปักได้ก็เหลือเหมือนเดือนถูกกบกลืนหาย ใจ เจ้าดำไม่จำคำหวาน คุยใต้เงาจันทร์ก่อนนั้นสัญญามากมายหลังบุญผ้าป่า เจ้าลายตามเขาไป คำเว้าเจ้าลืมง่ายได้ ว่าใจหักไม่ลืมเลือน โบกกินเดือนก็กะโหลกกะลาก็กลาย ความช้ำกินใจ อะไรก็คงบอกเลือน หากอายมืดดำเหมือนยามที่กบกิน ใจช้ำมีน้ำตาเปื้อนกี่เดือนก็บ่เลือนหาย เดือนจ้าเดือนช่วยเตือนใจสาว หากแม้ว่าเขา เบื่อเจ้ากลืนแล้วยอมคล ให้กลับบ้านเฮา
ครับ คันนี้ก็ได้
มามองแสงจันทร์ชวนใจ
อ่า เปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับ
กลับมา
นี่เป็นเครื่องเล่น
กลองไล่ เมื่อใด
นี่เป็นเครื่องเล่นขนาด
พี่ก็
เก้านิ้วนะครับ เป็นเครื่องเล่น เก้า นิ้วเล่นแอปพลิเคชันพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เล่นเน็ต เล่นเน็ตนะครับ YouTube นะครับ โดยเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอเน็ตแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ก็เล่นเน็ตนะครับ แล้วก็ อ่า บลูทูธก็มีนะครับ เล่นไฟล์เพลงมากับที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วก็มาดู อ่า นี่เป็นตู้โชว์นะครับ ตู้โชว์อันนี้สวยมากนะครับ ลูกค้าต้องการสี warm นะครับ คุมโทน นะครับ นี่เป็นชุด อ่า ซับวูเฟอร์ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เพิ่มเสียงกลางแหลมนะครับ โลเซอร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็น power อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถนั่งได้ นะครับ นั่งได้มีเบาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ power สามารถนั่งได้นะ นั่งได้นะครับ โอเค ลูกค้า อ่า สนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ หรือว่ากดลิงก์ไลน์หรือว่า inbox มาทางเพจได้เลยนะครับ